ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่ พบเจอกันเหมือนเดิมนะพี่นะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่พี่ครับ สาวละครังพี่สวยๆครับวันนี้ ไม่ควรพลาดเลยนะครับพี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ พี่ดูครับ องค์นี้แก่น้ำมันตั้งอิ๋วนะ พี่ดูครับสุดยอดเลยครับเนี่ย แป๊บนะครับพี่ในกล้องให้ดูครับ มวลสารเพียบเลยพี่เม็ดพระธาตุมีครบ แก่นี่ครับพี่ออกน้ำตาลน้ำตาลนี่แก่น้ำมันตั้งอิ๋ว สวย นี่ครับสวยมากเลยครับพี่พี่ดูครับพี่ดูนะพี่ดูหน้านะครับ ซุ้มประตูใหญ่ๆนี่ครับ เอกลักษณ์วัดระฆังครับ ไปดูข้างนี่โอ้โหพี่นี่ ยิ่งข้างยิ่งสวยมากเลยครับนี่บางๆเลยนะพี่ดูหลังนี่ครับ โหหลังกระแจะกระแจะครับพี่ สวยครับ นี่วัดระฆังไม่ควรพลาดเลยพี่สวยจริงครับ จะละลายเลยครับพี่องค์นี้หนึ่งพันบาทครับพี่ หนึ่งพันบาท แล้วก็ องค์นี้ครับองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมครับพี่ ไปดูครับ องค์นี้จะแก่กล้วยนะครับจะแก่กล้วยออกผงน้ำมันนะพี่ เนื้อนุ่มๆเลยครับนุ่มตานี่ครับ ซุ้มใหญ่ๆนี่ แก่กล้วย นี่ครับสวยมากครับ สมเด็จวัดระฆังครับพิมพ์เกศบัวตูมครับพี่พี่ดูหลังนี่ครับยิ่งหลังยิ่งดูง่ายเลยพี่ นี่วัดระฆังเอกลักษณ์ก็ข้างจะปรินี่พี่เห็นไหม นี่ข้างจะปริปีนี่ครับ นี่พี่ดูรอยรอยตัดโอ้โหสวยจริงครับพี่ องค์นี้เป็นเกศบัวตูมครับหนึ่งพันบาท นะครับพี่ แล้วองค์นี้ครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพพี่ พี่ดูครับ องค์นี้ก็ จะส่วนผงน้ำมันหน่อยนะครับพี่จะแก่กล้วยครับ นี่พี่ดูครับมวลสารเพียบ เนื้อจะออกหนุบนุ่มหนุบนุ่มนะครับ เนื้อแบบนี้ก็ดูง่ายสบายตาครับนี่ครับ อันนี้รอยยุบรอยหดตัวของมวลสาร นี่ครับพี่ปกโพครับพี่พี่ดูครับ พี่ดูข้าง โอ้โหพี่ดูหลังนี่พี่ยิ่งหลังยิ่งดูง่ายครับ นี่ หลังปริหลังปรินี่ครับแก่มาตั้งอิ้วด้วยเห็นไหม ยิ่งหลังยิ่งดูง่ายเลยพี่ปกโพองค์นี้ครับ หนึ่งพันบาท วันละวันละครั้งสวยจริง สวยมากๆโอ้พี่ พี่ช้างน้ำ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะ ช้างน้ำหลวงพ่อเดิมนะพี่พี่ดูนะ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับพี่ตัวนี้สามหัวนะ พี่ดู ช้างน้ำสามหัวนะครับมีหางนะครับพี่ นี่ ช้างน้ำนะครับพี่ตามจะมีหางนะครับนี่ช้างน้ำ นี่หรือช้างเอราวัณสามหัวเนี่ยครับ หายาก สามหัวครับพี่ หลวงพ่อเดิมครับ หลวงพ่อเดิมพี่ ตามตำราใครเคยอ่านตำราหลวงพ่อเดิมเขาจะมีเขียนไว้เลยนะในบันทึกหลวงพ่อเดิมครับ จะมีเขียนไว้เลยท่านไปเดินธุดงค์นะในป่าก็จะเจอช้างน้ำในร่องน้ำครับท่านก็เดินข้าม ขนาดตำราหลวงปู่ทิมวรหารไร่ยังมีเลยครับพี่ ใครเคยอ่านก็จะเห็นครับ นี่ พี่ดู มีห่างนะครับพี่เนี่ยอันนี้มีห่างนะเป็นเอราวัณเลยพี่สามหัว ช้างน้ำหนึ่งหมื่นบาทครับพี่ หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้น คุ้มค่ากับการเก็บเพราะหายากมากๆนี่ต้อนรับปีใหม่เลยพี่เพิ่งได้มาแค่ตัวเดียวครับ นี่หายากหายากมากๆครับพี่หนึ่งหมื่นบาทครับพี่ เขี้ยวเสือ โอ้โห สวยฉ่ำเลยเขี้ยวเสือตัวเนี้ย พี่ดูโอ้โหพี่ดูนี่หน้า สุดยอดแล้ว นี่ นี่ขอเจ็ดร้อย สุดยอดครับ พี่ หลวงพ่อโสธร พร้อมตลับฝังเพชรโอ้โหสวยมาก แค่ตลับก็คุ้มแล้วนี่ครับโอ้สวยจริงๆนี่ นี่ขอเจ็ดร้อยแล้วกันองค์นี้เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่ ตัวนี้พี่เขี้ยวเสือตัวนี้ขอพันห้า เก่าปึ๊กเลยนี่พันห้า พี่ พระ พรหม โอ้โหพลังงานเยอะมาก นี่หลวงปู่ดูวัดสแก นี่เป็นขาปิ่นโตนะครับพี่ ขาปิ่นโตช่างหายากมากนะครับพี่มีน้อยนะครับปิ่นโตในวัดเนี่ยครับหลวงพ่อก็เอามาปั๊ม นี่ทำเป็นพระ ปิ่นโตนี้เขาบิณฑบาตทุกวันเสกทุกวันนะครับพี่ พี่ดูครับสวยมากครับนี่ขาเนื้อขาปิ่นโตครับพี่ นี่ครับเจ็ดร้อย อันนี้นะแล้วก็อีกหนึ่งพิมพ์ นี่ นี่พี่ดูจานเพียบ เนื้อขาปิ่นโตนะครับพี่มีสององค์สองพิมพ์นะ นี่ครับเจ็ดร้อย เก็บปลายทางบอกห้าสิบบาทนะจ๊ะ โอนเงินสดแล้วส่งให้ฟรีนะ หลวงพ่อไป หลวงพ่อไปหกร้อย ปากน้ำพี่ เดิมๆเลยรุ่นแรก หกร้อย วัดเกตชัยโยนี่ครับพิมพ์เขาตมโอ้สวยพี่ เขาตมวัดเกตชัยโย หกร้อย พี่ งัวธนูหลวงพ่อน้อยเนื้อตะกั่ว เก่าๆโบราณโบราณเหลือตัวเดียวหมดแล้วนะ นี่สวยมากงัวธนูครับ ตอนนี้เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยครับพี่ พี่ พันล่วง พันล่วง เก่าอันนี้ สุโขทัยนะพี่ เป็นเนื้อสำริดเงินนะ หายากนะพี่พระโกสุโขทัยเนี่ยสวยมาก พระล่วงนะพี่ เนื้อสำริดเงินโอ้สวยจริงครับ ขอเก้าร้อยอันนี้เก้าร้อยนะสวยจริงครับพี่ สวยจริงไม่ได้โม้ แล้วนี่ครับ หลวงปู่นาค จานเพียบเลยเนี่ยปู่นาค หกร้อย หลวงปู่หมุนวัดเขาตก นี่ หกร้อย ปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับโอ้สวยมากผงคุกรักพี่หกร้อย สวยมากครับพี่ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกนะพี่นะ นะครับพี่พี่ นี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาพี่โอ้ยนี่สวยจริงๆนี่ครับพี่เก่ามากครับสวย นี่พี่ดูสักติแบนๆครับ องค์นี้สามชายจีวรคว่ำด้วยโอ้โหพี่เอ้ยดีถูกเนื้อถูกตำราถูกพิมพ์ครับพี่ดูครับ ความสวยไม่ปราณีใครครับเก่าอ้วนตึบเลย นี่ก้นก้นกระแจะ นี่ครับหกร้อย หกร้อยครับพี่ ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกนะพี่นะ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะพี่นะโทรมาได้ครับแอดไลน์มาได้ นี่ครับแล้วก็ ปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนี่สวยๆเลยครับหกร้อย พี่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะพี่นะเช้าเย็นนะเช้าเย็นเรามีให้เลือกตลอดเลยนะครับพี่ สังกระจายวัดสุทัศน์โอ้ยังสวย นี่ หกร้อย หกร้อยครับพี่หลวงพ่อทาอย่างเงี้ย หลวงพ่อทารุ่นแรกเนี่ยเก่า เก่าหกร้อย หกร้อยครับพี่ พระสวยๆทั้งนั้นนะ อี พี นี้นะครับพี่ อี พี นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะสวัสดีนะครับ